ลูกชายแล้วก็แฟน หรือเพื่อนๆทะเล ตรงโน้นเขาเล่นเรือเพื่อนๆโน่นน่ะ เล่นเรือ วิวสวยมากๆเลยเพื่อนๆ อืม ไม่มีคนเล่นน้ำเพื่อนๆเพราะมันอากาศมันเย็น เขามีแต่เล่นตรงบนเล่นตรงชาวชายหาดไม่มีใครเล่นน้ำ น้ำเย็น อากาศไม่ร้อนเขาก็เลยไม่เล่นกัน ไปกันต่อ ลูกๆ ไม่มีใครเล่นน้ำเลยเพื่อนๆอันนี้ทะเลอังกฤษเพื่อนๆ <laughs> เอาทะเลอังกฤษมาฝากนะคะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นในที่ที่เขาเอาเรือลงมาเพื่อนๆลากเรือลงมาเนาะ ที่ใส่ลากเรือลงมา น้องหมาเต็มชายหาดเลยค่ะเพื่อนๆ น้องน้องหมาเต็มชายหาดเลย น้องอาชีก็ครั้งแรกทะเลเพื่อนๆ <laughs> ทะเลครั้งแรกของน้องอาชีอุ้ยเปลือกหอยเต็มเลยเพื่อนๆไม่เก็บดีกว่า Saeng ไม่เก็บเดี๋ยวดู อันนี้ อันนี้ไม่น่าจะใช่เปลือกหอยอันนี้น่าจะเป็นหิน อ่าหินจริงๆด้วย <laughs> <laughs> เดี๋ยว Saeng จะพาลูกๆไปดู ไปดูว่ามีปูไหมเพื่อนๆ ดูค่ะตรงนู้น ดูว่าจะมีปูไหม ดูซิว่าอันนี้จะมีปูไหมน่าจะมีค่ะเพื่อนๆ เห็นคนเก็บนั่งหากันเต็มเลยค่ะฝั่งนู้น ติดโขดหินนู่น ไปดูกันค่ะเนี่ยตรงนี้ก็มีเรือ อีกสองลำ นู่นอีก นู่นอ่ะอยู่นู่นเยอะ นู่นเยอะเลย ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราเขาเล่นน้ำทะเลกันที่นี่ไม่มีเพื่อนๆ มันเย็นค่ะ อากาศเย็นไม่มีใครเล่น <laughs> ไม่มีใครเล่นเลยไม่มีใครใส่ชุดบอมแบมแบม วิวสวยมากๆเลย น้องอาชีมีเพื่อนด้วยมีเพื่อน มีเพื่อน <laughs> โอ้ยหมาเขาลงไปเล่นน้ำเพื่อนๆเห็นไหมน้องเขาลงไปเล่นน้ำน้องหมาโอ้นอนเลย <laughs> เอาบอลเอาลูกบอลลงไปเล่นด้วย <laughs> โอ้โหไม่หนาวเลย <laughs> ลงไปเล่นน้ำมองหาหอยเพื่อนๆมองหาหอย Saeng ใส่รองเท้ามาผิดแล้วเพื่อนๆใส่รองเท้ามาผิดแล้ว <laughs> เดินมาชายหาดไม่เป็นไรค่ะ อันนี้มันแห้งไวรองเท้านี้แห้งไว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหืมครับโหสาวเหรอเอาโทรถามอันนี้ใช่ใช่หอย เออ not sure เลยเลย Come on, keep looking, keep walking. What I'm one does that that one die that one.
Which one?
Nah, shell look. Come.
What?
Is it the shell?
What is it?
Oh yeah. It's dead. Come on. They must have that shell about this beach. It's got a lot of them. นะดูลูกชายเอเจ
He's dead.
โอ้ not one that dead one. <laughs> Not one that dead one. Oh, I'm get wet. No matter. That why I tell you to walk to up there, like you that up there. I'm walking up now. I'm not think we're gonna find anything here. Just get straight where the crap over there. Come on. You need to change your shoes straight up there. When you get in the car and can't wear that in the เนี่ยเพื่อนๆมันเป็นอย่างเงี้ย ที่ว่าเวลาเวลาน้ำไอ้ทะเลพัดขึ้นไปเนาะเวลาน้ำทะเลขึ้นขึ้นมันจะพัดลงมาแล้วมันก็ถล่มลงมา อืมยาวไปถึงนู่นเลย เนี่ยพวก Saeng พากันเดินลงมาตั้งแต่นู่นจากฝั่งนู่น ไปกันต่อ Nothing. Empty.
Can't see.
นี่หอยอันนี้เคยกินได้เพื่อนๆ คงจะเอาออกไม่ได้ <laughs> ไปกันต่อนี่ไงเพื่อนๆหอย หอยทะเลหอยจูบทะเล ยังเล็กอยู่เลยเพื่อนๆยังไม่โต
มามา
Mom, this one's moving.
โอ้น่าอันเดียว
มามา มาถ่ายถ่ายอย่างนี้เห็นปะ
Mom, this one's moving. Mom.
นี่ไงเพื่อนๆเต็มเลย หอยขมทะเลหอยขมเนาะบ้านเราหอยขมเนาะหอยจูบ <laughs> หอยจูบทะเลเอาจานใหญ่ๆลูกเล็กไม่ต้องเอา It's going up there somewhere people can't see it.
โอ้ มาเปิดเปิดเปิดมองนี้นะ
เอาถือนู้นเอาถือนู้น
เปิดมองนี้นะ เปิดตัวใหญ่มึง
อุ้ยนี่ไงนี่สองลูก ลูกเล็กไม่เอาเอาแต่นี้
โอ้
นี่หอยจูบเพื่อนๆอร่อยหอยนี่หวานเพื่อนหวานอร่อยมากๆ
ของแซ่บนะจ๊ะ
หมดแล้ว
อ๋ออีกตัวนึงมันจะเป็นหมามี
อันนี้
<laughs> อีกตัวนึงไม่มี
เอาขีบกูน เพื่อนอยู่ใต้น้ำ
Is this where the crabs are?
โอ้
ใต้น้ำ
มามองนั้นเก่งโอ้ย
นี่ไง อุ้ยนี่ลูกนี้ลูกใหญ่
กินได้บ่นะ
เออ
Those rocks.
อันนี้อันนี้หอยอีกแบบหนึ่งเพื่อนๆ น่า
Is that curly?
คล้ายๆหอยอะไรนะ หอยสังเนาะ
Huh.
There's loads there.
<laughs> ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เอาเอาแต่หอยจูบพอเพื่อนๆ
Why what are you doing? You're not on the หอยจูบ
เอาแต่หอยจูบพอนี่
One there, look.
Well, we want big one.
No, they want a big one. I don't want a small.
Well, this is not big enough. Yeah.
You know where the go last time?
A J, you know the rocket.
Bigger than that.
The rocket, what the rocket stuff?
That's why I want to go there.
We found fish last time. Yeah.
Yeah.
That's the best one.
That the big size one.
Well, I should get eat it. And it's a bigger.
The too small, yeah.
A J, you know these seaweeds are well satisfying to pop.
โอ้ยเพื่อนๆเยอะเลยหอยจูบเลยเลย
Hello, hello, come here.
What?
The seaweeds, it's well fun to
เขาชอบอยู่ตรง เนี่ยตาม
fun to play with.
โขด หินอย่างเงี้ยเพื่อนๆเต็มเลย
Look, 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 look. Wait, wait.
เนี่ย
Squeeze it.
Don't be touching Archie with your hands like that.
นู่น
Sandy. Ah, man.
Why don't you wash them in the pool of water?
Hello, wash it in there.
There, look. Wash them in that pool there.
มีหลายนะมาเปล่าบอก
อืมเอาเลิกเอาตอนนี้ใหญ่พอ
Yeah, yeah.
Big size big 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 one.
I wanna, I wanna take my shoe off, but I'm so, oh my god, so uncomfortable.
ว้าย ตรงเนี้ยเยอะเพื่อนๆ นี่ นี่
Mum, there's someone
แต่ว่าเขาน่าจะดูใช่ยังไม่โตเท่าไหร่ ยังไม่โตเท่าไหร่ เนี่ยชอบอยู่ตามตรงเนี้ย
Yeah, that's big that.
เป็นไงเพื่อนๆทะเลอังกฤษ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ Saeng ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย